รวบตึงลดหย่อนภาษีปี หกสิบเจ็ด นะคะ ภายใน สาม นาทีคลิปนี้นะคะ รวบรวมมาให้หมดแล้วนะคะ ว่าจะมีอะไรกันบ้างนะคะ ก่อนไปชมฝากไปกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดทุกอย่างเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ สิทธิ์ลดหย่อนภาษีปี หกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้ขอแบ่งออกมาเป็น สี่ หัวข้อใหญ่ๆนะคะ ทุกคนค่ะแล้วในหัวข้อใหญ่จะมีรายละเอียดย่อยไปเนาะหัวข้อแรกเลยทุกคนค่ะ เป็นในหมวดของส่วนตัวแล้วก็ครอบครัวนะอ่ะรายละเอียดของส่วนตัวและครอบครัวจะเป็นเรื่องของค่าลดหย่อนส่วนตัวครอบครัวบุตรเอ่อเขาเรียกว่าบุตรบุญธรรมบุคคลทุพพลภาพหรือค่าฝากครรภ์จะอยู่ในหมวดนี้นะ หมวดที่สองทุกคนค่ะอันนี้จะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างจะมี detail เยอะแล้วก็กว้างแล้วก็รายละเอียดเยอะ นั่นก็คือเป็นในหมวดของกลุ่มประกันเงินออมแล้วก็การลงทุนทุกอย่างจะมัดรวมอยู่ในหมวดนี้ไม่ว่าจะเป็น แอล ที เอฟ เอส เอส เอฟ ประกันบำนาญประกันสุขภาพประกันพ่อแม่ หรือว่าจะเป็นการลงทุนทุกสิ่งอย่างนะคะ ทุกคนค่ะประกันสังคม Provident Fund จะอยู่ในหมวดนี้กบขกอชนะก็จะอยู่ในหมวดนี้เดี๋ยวจะมาลง detail ให้คราวหลังเนาะแต่ว่าคร่าวๆอยู่ในหมวดนี้นะหมวดที่สามนะก็คือเป็นหมวดของการบริจาคนะบริจาคทั่วไปบริจาคพรรคการเมืองบริจาคการศึกษาบริจาคพัฒนาสังคมแล้วก็บริจาคของโรงพยาบาลเนาะอันนี้ก็จะอยู่ในหมวดนี้เนาะต่อไปนะคะเป็นหมวดที่สี่เป็นหมวดของการกระตุ้นเศรษฐกิจเนาะก็คือจะมีเอ่อ Easy e-Receipt เนาะเมื่อปี หกสิบเจ็ด แล้วก็ค่าลดหย่อนเที่ยวเมืองรองปี หกสิบเจ็ด นะคะแล้วก็ค่าสร้างบ้านใหม่นะคะปี หกสิบเจ็ด ถึงปี หกสิบแปด เนาะแล้วก็ดอกเบี้ยกู้ยืมเพื่อซื้อที่อยู่อาศัยก็จะอยู่ในหมวดนี้ทุกคนค่ะวันนี้จะไม่ได้ลง detail ในแต่ละหมวดให้เลยแต่จะให้ทุกคนเห็นภาพกว้างๆว่าสี่หมวดใหญ่ๆมันจะมีอะไรกันบ้างเนาะเดี๋ยวต่อไปกุ้งจะลง detail เจาะให้ในแต่ละหมวดเนาะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะก็ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กด Subscribe กดแชร์กดอะไรก็ได้นะเป็นกำลังใจให้กุ้งนะคะไปละค่ะบ๊ายบายค่ะ